อิทธิพลจากนวัตกรรมทางเทคโนโลยีได้ปรับปรุงโครงสร้างของอุตสาหกรรม เศรษฐกิจ และสังคมโลก กระทรวงอุตสาหกรรมและสารสนเทศจีนเปิดเผยว่า ในปี สองพันยี่สิบสอง อุตสาหกรรมหุ่นยนต์ของจีนมียอดมูลค่าเกินกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านหยวน หรือประมาณกว่า แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาท การผลิตหุ่นยนต์อุตสาหกรรมอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสามพัน ชุด หุ่นยนต์บริการอยู่ที่ หกล้านสี่หมื่นห้าพัน เครื่อง ในครึ่งแรกของปีนี้ อุตสาหกรรมหุ่นยนต์มีแนวโน้มการพัฒนาที่มีเสถียรภาพ จำนวนการผลิตหุ่นยนต์อุตสาหกรรมอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสองพัน กว่าชุด เพิ่มมากกว่าครึ่งแรกของปีที่ผ่านมา ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จำนวนการผลิตหุ่นยนต์บริการอยู่ที่ สามล้านห้าแสน ชุด ขยายตัว เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ รายการว่าด้วยการพัฒนาอุตสาหกรรมหุ่นยนต์จีนประจำปี สองพันยี่สิบสอง คาดคะเนว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ขนาดตลาดหุ่นยนต์ของโลกมีความหวังที่จะเพิ่มขึ้นกว่า หกหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า สองล้านสองแสนล้านบาท